กระตุกจี้กระตุก
สวัสดีจ้า วันนี้ยายเจ้าสีผ้ามาเบิง การทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ด้วยจีกระตุก กีกระตุก จ้า ภูมิปัญญาชาวบ้านจ้าเส้นแสบขอบคุณค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านอีสานเด้อจ้าเด้อของบ้านโคกกลางตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ไล่ผ้ามัดหมี่สวยๆจ้า
เมื่อเขาเริ่มมีชื่อเสียง มีรายได้พอสมควรแล้ว และต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพบ่อยๆ
เบิ่งลาย เอาเบิ่งลายหน่อยค่ะคุณ
จึงได้ตัดสินใจซื้อบ้านที่กรุงเทพเอาไว้อีกหนึ่งหลังสำหรับพัก
อันนี้ลายหยังจ้ะ
ไล่ดอก
ผ่อน เป็นบ้านที่ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรง
ดอกจำปา
ลายดอกจำปาจ้ะสว
ของตัวเองทั้งหมด
ยๆเอาไปตัดชุดตัดผ้า
บ้านสวยหลัง
ตัด
อือฮึ
นี้ทางรายการตี
ชุดแสกสวยเนาะ
อืม
ท้ายครัวก็เคยไปเยี่ยมชมมาแล้ว
อันนี้
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ตัดเสื้อตัดผ้าตัดชุด
หน้าบ้านมีโรงจอดรถกว้างขวาง ซึ่งรอบๆบ้าน
สวยงามอารามตา
ดูร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย
อืม
การทอ
ปลูกต้นไม้เรียงรายรอบรั้ว
จีกระตุก
มีสนามหญ้า และจัดมุมไว้สำหรับปาร์ตี้เล็กๆด้วย
คุณยายจอยทอกีธรรมดา
อืม
แต่ว่าคุณยายจอยก็บ่ค่อยได้ทอคุณยายจอยมีราชการทุกมื้อมื้อนี้ก็จักไปไสวับปั๊บปั๊บปั๊บไปแต่เช้า
ภายในบ้านกว้างขวาง พอเข้าไปก็เจอกับห้องนั่งเล่นพอดี มีโซฟาขนาดใหญ่
จีกระตุก
พร้อมกับโต๊ะคลุมอยู่ตรงกลาง ตกแต่งด้วยโทนสีขาวครีมน้ำตาล
เพิ่นไปทางใดละมื้อนี้
และใกล้ๆกันเป็นโต๊ะรับประทาน
เนี่ยดำ
เพิ่นไปอสม
อาหาร
ฮะ
อสมทางไหนเพิ่นเห็นแล้วแต่งชุดอสมไป
เออ
ค่ะ
ต่อมาเป็นห้องนอน
อันนี้ขาย
สันสดใส
ผืนเท่าไหร่จ้ะ
มีทีวีขนาดพอดีอยู่ในห้อง
คุณอา
500
พร้อมระเบียง
500โอ้
เม็ดหนึ่ง 250
สำหรับชมวิวข้างนอกด้วย
เม็ดละ250
อืม
ผืนหนึ่งนี่เม็ดหนึ่งบ่
ผืนหนึ่ง2เม็ด
นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารัก
อ๋อผืนหนึ่ง2 เม็ดเม็ดละ
อืม
มากมายที่เหล่าแฟนคลับซื้อ
250 อ๋อ
อืม
ให้
ไม่แพงไม่แพง เอาไปตัดสุดค่าตัดอีก
ส่วนตู้เสื้อผ้า
อืม
อ๋อ
ก็มีผ้าขาวม้าอีกด้วย
ก็บ่แพงชุดสวยๆมีหลายลายเด้อจ้ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้คุณยายตามลายนี้
อืม
ยายแจ๋วก็เลยมาพามาเบิ่งลายนี้ เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากเบิ่งอีกหลายๆลายก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวยายแจ๋วสิพามาเบิ่งทุกลายทุกลายนั่นล่ะจ้า
ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง
มื้อนี้แค่นี้แล้วจ้ะสวัสดีจ้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สามารถกด subscribe วิดีโอใหม่ๆ